ก็ธรรมะแบบ
นุ่มนวล
ก็ค่อนข้างจะเรียกว่า ก็ค่อนข้างจะเหนือโลกพอสมควรนะ
เหนือโลกหรือว่าหลุดโลก
ทั้งเหนือหลุดไปจากโลกแล้วก็อยู่เหนือโลกด้วยไง
ไอ้สองคำนี้มันต่างกันนะเหนือโลกกับหลุดโลก
ก็สองคำนี่มารวมกัน เพราะถ้าไม่หลุดโลกจริงอะคุยอย่างคุณสมหวังไม่ได้
นะ อืม ใช่ใช่ใช่
แล้วถ้าคนไม่หลุดโลกก็ฟังท่านสมหวังไม่ได้เหมือนกันอย่างเรานี่ก็ถือว่าค่อนข้างจะหลุดโลกพอสมควรด้วย ก็ คนมีสายศีลเช่นไรก็ชอบจะคบกับคน สายศีลเสมอกันไม่ใช่เหรอ
อืม แต่พี่สมหวังคุยกับผมทีไรนี่คุย ไม่รอดกันสักทีอะ
โอ้ยก็แสดงว่า
อะไรไม่รู้
คุณยังต้องฝึกอีกเยอะแล้วก็จะดี ทนฟัง
ไม่ผมนี่คุยกับพี่สมหวังได้นะแต่พี่สมหวังคุยกับผมไม่ได้ไง เพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่าท่านก็ยัง ฟังแล้วก็ยังรำคาญอยู่บ้างอะเพราะท่านก็ถามยียวนกวนประสาทเหมือนกัน
ไม่ได้รำคาญผมไม่ได้รำคาญอะไรกับพี่สมหวังหรอก
ไม่แล้วก็ท่านทารกน้อยก็ถามวกไปเวียนมาค่อนข้างจะยียวนพอสมควรด้วยผมฟังรู้ ท่านตั้งใจอย่างนั้นจริงๆท่านตั้งใจยียวนอยู่แล้วอย่าปฏิเสธ อย่าพูดปดนะ ยอมรับมาซะดี
ไม่ได้ยี่ยวนคือแบบ
ๆแต่กวนประสาทนะแต่กวนประสาท
ยี่ ให้รู้จริงๆไง
<laughs> ขยี้
อย่างเช่นไอ้ใบไม้ในกำมืออย่างเงี้ยแกเข้าใจ
หรือไม่ ได้ยียวนแต่จะขยี้ให้ถึงธรรมอย่างนั้นใช่ไหม
อืม
จะฟอกขาวใช้น้ำยาฟอกขาวไง
ในเอาไฮเตอร์เลยนะ
<laughs> เหลือเกินเลย ชีวิตก็ดีเหมือนกันก็ดีไปอีกแบบ อย่าง ก็เรียกว่าก็ถึงไส้ถึงใจดีไม่ใช่นิ่มนวล ฟังได้ก็ได้ เพราะท่านสมหวังนี่บางที บางทีถามไปมากๆนี่เขายังบอกว่าคุณวินัยนะกวนตีนเนี่ยจะพูดอย่างเงี้ยถ้าพูดกับคุณทารกน้อยท่านจะฟังเป็นยังไงถ้าไม่มีความอดทน พอแล้วฟังไม่ได้นะ
เฉยผมเฉยๆผมไม่มีอะไรหรอก ฟังได้หมดแหละ
<laughs> ใช่เราต้องฟังให้ได้เพราะเรามาทดสอบจิตวิญญาณซึ่งกันและกันด้วยไง ก็ไหนว่าลดแล้วโลภโกรธหลง ถ้าฟังแล้วยังโกรธอยู่ก็ถือว่า คุยแต่ปาก
มันมีอย่างนี้ตาวินัย ไอ ความโกรธเนี่ย ที่เวลาคุยกันเนี่ย บางทีก็ไปคนเราไปรู้ทันก่อนไปดักก่อนเนี่ย แต่สภาพธรรมเนี่ยที่มันจี๊ดหัวใจเนี่ยเห็นหรือเปล่าให้นั้นนะ แต่ถ้าไม่มีก็คือมันไม่มีนะเขาเรียกว่าไม่ตั้งอยู่ แต่ถ้ามันเกิดขึ้นเนี่ยมันตั้งอยู่ จำ เหมือนที่ผมพูดให้ฟังเมื่อเช้าได้นั่นแหละ นามธรรมเนี่ยมันออกมาเป็นรูปธรรมได้ โดนว่าเข้าว่าเข้าด่าเข้าหรือว่าฟังในกลุ่มเนี่ยเวลาเขาคุยกันทะเลาะกันเนี่ย การสั่นไหวและดิ้นรนของหัวใจมีไหม จี๊ดจี๊ดหรือเปล่า ถ้ายังจี๊ดจี๊ดอยู่เนี่ย นั่นแหละมันออกอาการแล้วถึงแม้สติเราจะรู้ทัน พอรู้ทันว่าโอ้อันนี้มันเราโกรธแล้วเนี่ยแต่ว่าไอ้สภาพธรรมมันเกิดขึ้นด้วยนะ นี่เขาเรียกว่าอยู่เหนือ อะไรเหนือความคิด บางทีเราเอาความคิดไปตัด แต่เราไม่เห็นสภาพธรรมที่มันเกิดขึ้นจริงหรอก ถ้าเขาจะตั้งอยู่ไม่ตั้งอยู่
แต่เรา ถ้าหากว่าเราปรับตัว
สภาวะธรรม
ให้อยู่ในสภาวะปกติได้เนี่ยผมว่ามันเยี่ยมอยู่แล้ว
ถูกแล้ว
ยอดเยี่ยมอยู่แล้ว
ถ้ามีกระจกเนี่ยเอากระจกไว้ข้างๆ ถ้าเขาว่าให้หันเป็นมองดูกระจกหน้าแดงหรือเปล่า เลือดขึ้นหน้าไหม ถ้ายังเลือดขึ้นหน้าอยู่ก็แสดงว่ายังโกรธอยู่ มันปฏิเสธไม่ได้หรอก ถึงแม้จะระงับอารมณ์แล้วพูดดีๆนะ แต่ไออาการมันออก
ใช่ก็รู้ทันถ้าเรารู้ทันแล้วเราระงับได้หมดจะระงับด้วย วิธีไหนก็ถือว่าเป็นอริยะเหมือนกัน ถึงจะไม่ใช่อริยะแบบถาวร ถึงเป็นอริยะในช่วงนั้นได้ก็ถือว่าเยี่ยมแล้ว ความเป็นอริยะเข้าสิงสถิตใน จิตวิญญาณได้ก็ถือว่าเยี่ยม
แต่เราอยู่ห้องคอเนี่ยเราฟังแต่เสียงนะมันจะมีน้ำเสียงนะ
รู้น้ำเสียงฟังออกรู้
แยก อะไร
ขึ้นเล็กขึ้นน้อยยังรู้เลย ขึ้นแต่ข่มอยู่ยังรู้เลยแต่ว่าเรา หมายไอ้ขึ้นหมายถึงว่าความกริ้วเกิดขึ้น แล้วแต่ยังพูดในลักษณะข่มความกริ้วอยู่ยังรู้เลยแต่ว่า เพราะว่าความนิ่มนวลนี่หายไปอ่ะ
อืม
ใช่ไหม
นั่นแหละ ใช่ความละเอียดอ่อนไง
ความละเอียดอ่อนความนิ่มนวลพูด ให้คือพูดเสียงหล่อไม่สม่ำเสมออะ <laughs> ใช่ไหมครับท่าน
เวลาทำอะไรอยู่มันก็รู้ใช่ไหม มากับเสียงมันอ่ะ
ใช่มากับเสียง
โอเคขอตัวกินข้าวแป๊บ
เอาเลย ก็ขอบคุณครับ